ดีมาก
หวานมาก
เอ้า แบ่งไม่ได้เหรอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมากคิมชิมให้รอบที่หนึ่ง
รอบที่หนึ่งค่ะ ซึ่งอันนี้เราสั่งมาเองนะคะ จากร้านทูดาริ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
จับแชร์
จับแชร์
จับแชร์จับแชร์
หรือจับเช แล้วแต่ไปเลยนะครับผม
นี่ เส้นเป็นเส้นแบบวุ้นเส้นนะคะ อันนี้คือจับแชร์หมูนะคะ
ครับ
แล้วก็มีข้าว
ข้าวหน้าอันนี้หมูใช่ไหมหรือเนื้อ
หน้าหมู
คันจังวิง เอ๊ะชื่อมันแปลกๆเนาะ
เขาไม่ไหวแล้วเขาต้องชิมแล้วบี
มา ลองดู รอป้อนเนี่ย เหมือนไปกินที่เกาหลีไหม
เหมือนค่ะ เหมือนค่ะ
คำแรกได้กลิ่นอะไรอะงา
น้ำมันงา
น้ำมันงา ถือว่าเป็นการสุ่มเลือกที่ดีนะเนี่ยอร่อยนะ <laughs> ต้องอย่างนั้น
แล้วเขามีเมนูเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่า เราสั่งมาแค่นี้ค่ะ เพราะว่าหมากคิมชิมให้
ชิมให้ เดี๋ยวเรามีอีกหลายอย่างเลยนะครับ อร่อยนะ
ผ่านนะ ซอสเขาบอกว่าเป็นซอสพิเศษของเกาหลีเลยอะ คิดถึงเกาหลีมาก ต่อมานะคะที่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ
นะคะ
ชื่อร้าน
ชื่อร้าน Real Meat นะคะ อันนี้อยู่ สุขุมวิท101 ค่ะ
ให้ดูไกลใกล้ๆนะฮะ
ร้านนี้นะคะ
โอเค
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ US ค่ะ เป็นเนื้อ US นะคะ
เนื้อเยอะมาก
ส่วนอันนี้คือเกาเหลา
ให้ดูเนื้อเยอะมากๆนี่เราสั่งมาเองนะครับโจร
โอ้ มีกากหมูด้วยอ่ะ กากหมูคือดีมาก
ทีเด็ดของทุกร้านนะกากหมูเห็นกันไหม
เนื้อดีมาก อยากกินข้าวด้วยอ่ะ ลูกชิ้นลูกชิ้น อันนี้คือเนื้อเต็มๆอยู่แล้ว เดี๋ยวบอกราคานะคะ แค่145 บาทเอง
อย่างอ๋อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ
คือแบบ
ถือว่าคุ้มนะเนื้อเยอะขนาดนี้
โอ้เนื้อเป็นแผ่นเลยอ่ะ หนักมาก ดีมาก อันนี้คิมสั่งแบบไม่เผ็ด สำหรับใครที่อยากกินเผ็ดเขาก็จะมีให้เลือกระดับความเผ็ดนะคะ เรื่อง
โดน
นี้นะคะคืออีกร้านหนึ่งนะคะบ้านไหนชอบทำอาหารนะคะแนะนำเลยชื่อร้าน เสบียงบ้านค่ะอันนี้เป็นปลาหมึกนะคะแล้วก็อันนี้แนะนำเลยอันนี้อร่อยมากเป็นปลาทูต้มเค็มนะคะ เขาบอกว่าเขาต้มเนี่ยใช้เวลา8 ชั่วโมงนี่สั่งแล้วแบบ ไม่ใช่ว่าจะได้กินเลยนะคะเพราะเขาทำสดใหม่ทุกวันนะคะอร่อยมากจริงขอแนะนำค่ะส่วนอันนี้ก็คือปลาอินทรี
A few moments later.
สด
สด
สด กัดคำแรกรู้เลยว่าสดแน่นอน เนื้อแน่นมากครับ
ไม่เห็นไหมกล้างมันแบบ
หลุดออกมาเลยอ่ะ อร่อยมาก
อร่อยมากไปสั่งกันเยอะๆนะคะอร่อยมากจริงๆแล้วก็เก็บไว้ได้แบบนานด้วยเพราะว่าเขาฟรีซมา
โดน
อันเนี้ยคือแค่แกะแล้วก็ใส่ไมโครเวฟเลยค่ะส่วนอันเนี้ยใครอยากจะทอดก็ทอดอร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ ดีมาก
ไปตามไปครับ next ลืมชื่อร้านเลย เดี๋ยวโทรศัพท์ไปไหนวะ
อ้าว ก็คือข้าวมันไก่
เอา
ผสม นี่ไงโทรศัพท์อยู่นี่
โ
ค่ะ
ทรศัพท์ก็ตั้งอยู่นี่หว่า ร้านนี้ครับ
อยู่ข้างล่างเลยนะคะ
เนี่ยสั่งมา
อยู่แถวไหนคะ
อยู่แถวถนนพหลโยธิน51นะครับ
เขาบอกว่าน้ำจิ้มร้านนี้เด็ด
อร่อย
จิ้มเด็ด
แซ่บ
แซ่บเนาะ
แซ่บนะ
ขนาดน้ำจิ้มหวานยังแซ่บเลยอ่ะ
ร้อนเลย
โอ้ มันเผ็ดนะหมี
ต้องอย่างนี้ต้องใส่เข้าไป
เห็นไหมคะ
เหงื่อแตกแล้วอร่อยมากครับอร่อยมากยังไม่หมด
ของหวาน
ของคาวแล้วก็ต้องมีของหวานสิครับ
ร้านนี้เลยค่ะนัตสุคาชิค่ะเป็นกล้วย
บานาน่าบาร์
บานาน่าบาร์
ครับผม
ซึ่งปราศจากน้ำตาลนะคะ sugar free gluten free
ใช่
แล้วก็เป็นการอบนะคะไม่ใช่ทอด
ลองแกะดูนี่บีแกะไปก่อนนี่ครับไอจีของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้ครับเขาฝากร้านมานะครับก็มีน่ากินหลายอันเลยนะก็มี
โอ้
หลายอย่างเลยมีเค้กมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับว้าว นี่
แล้วก็เป็นแบบนุ่มๆนะคะ ไม่ได้แข็งนะคะ
ไง มัน
เจ๋งอ่ะ
ร้านเนี้ยเขาบอกว่า healthy ด้วยนะเป็นขนมแบบ
ก็นี่ไง
healthy ใช่ป่ะเขาเขียนนะ
ไม่มีน้ำตาล gluten free นะคะ
เออ
แล้วก็เป็นการอบไม่ใช่การทอด
อืม
เฮ้ยดีเลยอ่ะ
ใครมองหาร้านขนม healthy นะฮะเอาไปเลย
ใช่ค่ะ
นัตสึคาชินะฮะ
ไม่อ้วนแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้นะคะ ขนมปังคีโตนะคะ จากร้านคีโตคีออสไปสั่งกันได้สำหรับใครที่เป็นสายคีโตนะคะไม่ทานแป้ง
โอเค
ไปสั่งกันเลยค่ะ
สายคีโต ครับ
และร้านต่อไป
next
โอ
เป็นไงล่ะ
้ นี่นะคะเขาเรียกว่า croffle croffle คือสิ่งที่เขาฮิตมากๆเลยก็คือเป็นลูกผสมระหว่างครัวซองกับวอฟเฟิลค่ะ
ครับ ก็เลยเป็น
croffle ค่ะ
ครับผม
ซึ่งร้านนี้ชื่อ Le Croffle นะคะ สามารถหาซื้อกันได้ง่ายๆเลยค่ะ มี Delivery ในทุกช่องทางเลยนะคะ
นี่นะฮะ นี่ นะฮะ
วันนี้คิมสั่งมาคือ
คือ
ช็อกโกแลตนูเทลล่า คืออย่างนี้นะคะ แล้วก็มีแอลมอนด์ครีมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นยูสุ
เออ
ยูสุนะคะ
เจ๋งนะน่ากินนะเนี่ย
แล้วก็อันเนี้ยเป็นรส original ที่เขาบอกขายดีมาก
อ่ะ เราจะเอาอะไรก่อนดี original ไหม หวานมาก
เอา ก็จะแบ่งกัน แบ่งไม่ได้เหรอ
อืม
อืม อร่อย
หอมมาก
อืมอืม
ถึงว่าล่ะขายดีมากๆหอมเนยอ่ะ
อืม อืมเขาบอกว่ามันเป็นยูสุครีมชีส อุ๊ย อ่ะไม่โคละครึ่งอีกแล้ว
ถ้าพูดถึงว่าคำว่ายูสึอ่ะ
เออ
เราก็เคยไปกินหลายร้านนะที่แบบมันจะยูสึอ่อนๆหรือว่ายูสึที่ไม่ใช่ยูสึอ่ะ
อืม
อันเนี้ย อ่ะ ใช่ อร่อยมากครับอร่อยจริงๆหอมมากมากๆอันนี้ต้องแบ่งแล้วล่ะ
อืม อืม เดี๋ยวก่อนนะ มีความรสชาติ
วานิลา
maple
เออเมเปิลใช่ใช่ใช่
syrup maple syrup
ใช่
หอม maple เว้ยนึกถึงคริสต์มาสเลยอ่ะ
อร่อยมาก
อุ้ยอร่อยมาก
อร่อยอีกแล้ว
อืม
สั่งไปกินที่บ้านแล้วกินกับกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะกินกาแฟกินคู่กันนะโห
โอ้ใช่เลย จริงๆร้านเนี้ยเขามีเครื่องดื่มด้วยค่ะ แต่ว่าเรากลัวมันละลาย
อ๋อไป
แต่ว่าใครที่แบบว่าสามารถพร้อมทานได้เลยก็แนะนำนะคะนี่
เข้าไปชมโอ้ยอร่อยจริง
โอ้ดีมาก ดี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  ดีค่ะ
ต้องตามอันเนี้ย ต้องตามจริงๆต้องตามอร่อยมากทุกอย่างเลย
เรายังสั่งมาอีกเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าเรารอจัดส่งเนาะเพราะว่าบางอย่างไม่ได้ส่งวันนี้เลยนะคะเราก็พยายามที่จะอุดหนุนร้าน
อร่อยใช่ ไม่วันเดียว
ให้เยอะที่สุด
อ่ะวันนี้ถือว่าเป็นรอบแรกนะครับ ที่เรา เลือกร้านอาหารมาให้ทุกคนลองตามไปชิมกันดูนะครับผมตอนนี้หมากคิมได้ชิมให้แล้วนะครับ
ค่ะ
คุณชิมหรือยังตามไปนะครับ